มาถึงข่าวของไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยอย่างแบมแบมกันพิมุกนะคะที่เมื่อวานนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปีของเขานะคะซึ่งงานนี้ค่ะแฟนๆก็ได้แห่อวยพรวันเกิดให้จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยละค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปีของไอดอลหนุ่มสายเลือดไทยอย่างแบมแบมกันพิมุกนะคะงานนี้เหล่าอากาเซ่ก็ได้จัดป้ายโปรเจกต์อวยพรวันเกิดแบมแบมเกือบทั่วกรุงเทพค่ะรวมถึงที่ต่างประเทศด้วยที่แฟนคลับก็ตั้งใจทำให้เพื่อมอบให้เป็นของขวัญกับนักร้องคนดังค่ะและนอกจากนี้แฟนๆทั่วโลกก็ไม่พลาดนะคะที่จะอวยพรวันเกิดให้กับแบมแบมผ่าน #OurBeloved BamBamDay จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยแล้วก็ยังมียอดทวิตสูงทะลุล้านอีกด้วยค่ะทั้งนี้แบมแบมยังได้ออกมาไลฟ์เป่าเค้กให้แฟนๆได้ชื่นใจกันด้วยที่เห็นคนที่รักมีความสุขก็บอกเลยว่างานนี้แฮปปี้กันทั่วหน้าเลยละค่ะ